ขับรถแว้นครบ 1,000 กิโลแรก สถานีต่อไปเป็นการเช็คระยะ 1,000 กิโลที่ศูนย์บริการตลาดนัดมอเตอร์ไซค์เอ็กซ์ตร้าชัวร์เพราะซื้อรถที่เราไม่ได้แค่รถนะคะ ท่านยังได้การใส่ใจการดูแลจากเราในทุกๆ เช็คระยะค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ช่างจะทำอะไรกันบ้างใน 1,000 กิโลแรก 1. น้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย 2. เช็คผ้าเบรกหน้าและผ้าเบรกหลัง 3. เช็คไส้กรองอากาศ 4. เช็คระบบไฟ 5. เช็คลมยาง ล้อหน้า และล้อหลัง ถูกไม่ซ้ำใครสไตล์ฟาซิโอ และทั้งหมดนี้ครบจบที่เดียวที่ศูนย์บริการตลาดนัดมอเตอร์ไซค์เอ็กซ์ตร้าชัวร์ฟาซิโอ Value Content ที่ตลาดนัดมอเตอร์ไซค์เอ็กซ์ตร้าชัวร์